โยโฮติดปะวะ มาติดเปล่าไม่รู้มาเริ่มกันเลยละกันนะฮะผมกับการพากย์นรกกับ Luxy Gaming อีกแล้วนะฮะอันนี้เป็นการ fight กันระหว่าง White Dragon กับ First Bacon นั่นเองนะผมจากทีมแชมป์เก่ากับทีมตอนนี้มาดูว่า มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะผม ขอเช็คก่อนนะว่ามันติดหรือเปล่านะฮะตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะผมหลังจากที่ออกมาได้ตีเต่าไปก่อนแค่นั้นเองพี่อาจจะมาช้าหน่อยขออภัยนะผมรู้แล้วว่าฝั่งนู้นต้องการจะมาแย่งล้าเต่านะฮะลัมเบอร์ได้ขึ้นไปช่วยข้างบนนะครับผม ช้างนั่นเองนะผมทีม White Dragon นี่รู้สึกว่าจะโอเมก้ามาเล่นนะผมดูแล้วต้องการจะมาเป็นตัวเข้าที่ค่อนข้างเร็ว อาจทำให้ทีม First Bacon นั้นตั้งหลักลำบากอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเครอรับชมมันต่อไปแล้วกันมันจะเป็นยังไงบ้างนะขอบคุณที่เข้ามา Subscribe นะครับผม เอาแล้วฮะมาถึงปุ๊บนากอสก็ใส่ไปแล้วแต่ว่าจะโดนเก็บหรือเปล่าโอ้โหดูเลือดเหลือแค่นั้นไม่น่ารอดนะฮะเจอนากอสฝั่งนู้นเก็บไปแล้วโอ้โหเป็นไงบ้างเอาแล้วโดนเข้าจากขวามือแต่ว่าเขาไม่ได้เล็งไปนะเขาเล็งอยู่ฝั่งซ้ายมือกันผมนาคอสเข้ามาในระยะประชิดแต่เพื่อนก็มาฮิวให้รัวๆไอ้สัตว์จากเกือบจะตายกันเป็นเลือดเต็มนะเย็ดเข้เอาแล้วครับผมลัมเบอร์ไม่น่ารอดนะฮะเจอนากอสเก็บไปนะผมโหรู้สึกว่าฝั่งเฟิร์สเบคอนแม่งกันมาครบทีมเลยนะต้องบอกว่าแม่งมากันครบทีมเลยนะประมาณนี้สิ ขออภัยจริงๆนะผมตอนนี้ใครดูอยู่เข้ามาติดตามชมกันเลยแล้วกันนะผมกับการแข่งในแมตช์นี้นะผม ยังไงอันนี้มานั่งพากครับผมไม่ได้มาเล่นนะฮะ เป็นการ fight ระหว่างทีมแชมป์เก่านะผมกับ White Dragon นั่นเองนะฮะ ครับผมตอนนี้ทีม First Bacon กำลังจะเอามังกรนะฮะผมกำลังเอาแหละไม่ได้เอาจะแล้วนะเอาแล้วโอ้โหลัมเบอร์ไม่รู้ว่าคิดอะไรนะผมต้องการเข้าไปแย่งนะผมดูแล้วคิดว่ามั่นใจในตัวเองมากแต่ว่ามังกรตายแล้วเพิ่งเข้าอย่างนี้มันไม่ดีนะฮะ แต่ว่าเพื่อนเข้ามาปกป้องได้ทันนะผมก็โอเคกลับไปตั้งหลักกันใหม่นะครับผมแต่ว่าสูญเสียมังกรไปแล้วตัวแรกนะฮะเรียบร้อยแล้ว นึกว่ามาเล่นปะโถเฮ้ยเขากำลังแข่งกันอยู่ก็แวะมาพากย์กันบ้างดีวะเป็นอารมณ์กันบ้างดิเฮ้ย รู้สึกว่าเขาจะรักกันมากเลยนะฮะไม่มีการแบ่งเลนเก็บเวลเลย สงสัยจะกลัวฝั่งนู้นแก๊งนะผมช้างก็ขึ้นไปเก็บเลเวลข้างบนแล้วตอนนี้มากองกันอยู่ทำไมกันเต็มไปหมดก็ไม่รู้นะฮะ พี่ก็พากย์รูปแบบของพี่นะผมฉะนั้นแนวคิดพี่อาจจะแตกต่างกับคนอื่นเหมือนกันนะฮะ ครับทีมนู้นกำลังเอามังกรกันอยู่นะฮะมีนากอสอยู่ใกล้ๆนะฮะไอ เอาแล้วช้างมาแย่งทุบนะฮะผมคิดว่าจะ last shot ได้แต่ก็ไม่ได้นะฮะเอาแล้วรู้สึกว่าจะเข้าช้างเรียบร้อยแล้ว2คนนะผมฝั่งนู้นกำลังมาแล้วเอ้ยหนีกันหมดเลยอ้าวเข้าอยู่นากอสกำลังหามุมนะฮะผมโหลัมเบอร์พุ่งได้อย่างสวยงามนะครับแต่ดูแล้ว damage ฝั่งไอ้เฟิร์สเบคอนมันแรงเหลือเกินโอ้โหตายห่าหมดทีมผมคิซี่เสียชีวิตไปอีกหนึ่งคนโอ้โหโดนลุมขนาดนี้กูจะชีวิตรอดยังไงเนี่ย สวัสดีครับสกายสกายครับผมอยู่ที่ทำงานกันหน่อยฮะมีใครอยู่ในงานเกมบ้างเอ่ย <laughs> เห็นของเฮียแจ้งเตือนมาดูนี้มันกว่าจริงเปล่าก็ต้องลองรับชมกันดูนะฮะแต่ว่าเราจะไม่มีเสียงในเกมนะฮะพี่รู้สึกว่าระบบ Garena Live เสียงเกมมันเสียงมันไม่เท่ากันนะฮะ เหมือนกับเสียงมันไม่พร้อมกับที่เขาเล่นกันอยู่นะฮะก็เลยมานั่งพากย์กันเองดีกว่า ดูคู่แรกเครียดมากครับพี่รู้สึกว่าคู่แรกจะมีปัญหานะครับผมกับฝั่งที่ฝั่ง Loading นะที่แพ้ไปนะฮะนากอสฝั่งนู้นรู้สึกว่าจะหลุดตั้งแต่2นาทีแรกนะผมยืนนิ่งเลยแล้วก็ตายฟรีๆเลยนะผม <laughs> FC Bacon Time หน่วย FC โรลอนนะฮะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน อ่ะครับฝั่งนู้นก็รวมตีกันมาแล้วเพื่อที่จะเอามังกรนะครับผมดูว่า First Bacon จะมาทันหรือไม่นะฮะ ดูแล้วจะมาไม่ทันนะครับผมไม่แน่อาจจะทันก็ได้อ้าวยกตีกันมาเต็มนะผมโอมารีบปั่นเอา 007x ไปก่อนเลยนะผมพยายามขัดไอตัวทำ damage ของฝั่งนู้นนะฮะแต่หารู้ไหมว่าฝั่ง First Bacon ก็กำลังถล่ม damage ของฝั่งตัวเองอยู่เช่นกันนี่แหละฮะคิดว่าจะมาล้วงเขาแต่ลืมไปว่าไม่มีใครปกป้องฝั่งเรานะฮะก็ต้องสูญเสียชีวิตไปนะครับ0-10ไปแล้วสกอร์ไวเหลือเกินนี่ที่ไหลเป็นน้ำเลยเอาละครับเลยแต่น้องคิซซี่คนเดียวดูแล้วจะไม่รอดนะฮะช้างวิ่งเข้ามาแทงแล้วนะผมเฟิร์สอะไรนะเฟิร์สเบคอนโจมตีไปเต็มๆจะเรียก 007x ไงแต่กูเห็นคำว่าเฟิร์สอยู่ข้างหน้ากูเลยเรียกเฟิร์สแทนนะผมเมื่อกี้ จอใหม่มาก รักนะครับขอบคุณนะครับผม โอ้โหสกอร์0-11ไปแล้วว่าดูแล้วฝั่ง White Dragon จะแย่นะผมสกอร์ไหลเป็นน้ำเลย เฮียเล่นอย่างนี้ให้ดูหน่อยอยากดูปะล่ะ มันต้องอยู่ที่ทีมเวิร์กเว้ยคนเดียวมันไม่ได้หรอกฮะบอกตรง วันนี้เล่นไปเฮียก็เดี๋ยวถ้าเกิดไว้เขาแข่งอะไรกันหมดแล้วเดี๋ยวเล่นก็ได้นะถ้าเกิดอยากจะเล่นกันนะ ตอนนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะผมก็แค่โอเมก้าวิ่งเล่นอยู่ขวามือพยายามฟาร์มเก็บตังค์ไว้เลยนะฮะเชื่อไหมตอนนี้ตังค์ห่างกันเป็นไรนะครับผมเพราะว่า เขารวมตี้กันตลอดเลยฮะไม่เคยแบบแบ่งกันเลนกันเก็บเลเวลเลยฮะทีนี้การเกิดมันค่อนข้างยากนะผมพอไม่มีตังค์แล้วอะเนาะถ้าเกิดเราอะไม่อยู่ในเลนอะ มันมองไม่เห็น creep เราจะไม่ได้ตังค์นะฮะนี่แหละครับข้อเสียของเกมนี้นะฮะที่จริงก็ทุกเกมเลยดีกว่า ใช่ครับเบคอนไทม์เก่งมากฮะรู้สึกว่าน้องช้างจะโดนแล้วครับผมแต่ว่ารู้ไหมว่านากอสฝั่งนู้นก็ดักอยู่เอาแล้วข้างบนมาเต็มนะฮะดูจาก minimap เอาโอเมก้าทุบช้างไปแต่ว่าไร้ค่านะผมเนื่องจากว่ามีการซีซีนะปั่นเล่นๆปั่นให้เขากลัวเล่นนะครับผม ผู้หญิงที่เบคอนไทม์โคตรน่ารักครับน้องมิฟฟี่นะฮะพี่รู้จักนะฮะมี Facebook อยู่นะผมฝั่งน้องให้เอาโคนให้แต่น้องไม่เอาให้พี่นะฮะใจร้ายจริงๆเลยงอนไปแล้วตอนนี้ เอาแล้วขวามือขวามือกำลังตีป้อมอยู่นะฮะแล้วฝั่งนู้นก็กำลังกูมากันเต็มเลยดูว่าโอมาจะรอดได้หรือไม่ดูแล้วไม่น่ารอดนะฮะโดนล้อมขนาดนั้นถ้าเกิดถึงรอดได้เราบอกว่า มึงเก่งเหลือเกินโอ้โห5-1นะครับสูญเสียชีวิตไปได้ไปแล้วศพแรกนะครับกับฝั่ง White Dragon นะฮะดูแล้วเกมอาจจะพลิกก็เป็นได้นะผมเพราะว่าได้ตังค์มาตั้งเยอะเลยเนี่ยค่าตั้งตัวแรกไป ไม่อ่านเลยเนี่ยอ่านแล้วเนี่ยว่าไม่อ่านเลย ครับฝั่ง White Dragon ยังอุตส่าห์ตั้งตีอยู่นะฮะรู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆกันครับผมเมื่อกี้เห็นแมงปอของ 007X นะฮะนั่นไงครับโอเมก้าวิ่งมาแล้วอ้าวโดนดักด้วยช้างนะแล้วก็วิ่งถอยลงมา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอยู่กันเต็มเลยแต่ว่าฝั่งนู้นมีแค่4คนฮะโอมาคงยังมาไม่ทันนะฮะตอนนี้เพราะเพิ่งตายไปนะฮะ ไม่มาโซนกันตรงนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ยครับนากอสแยกมาฟาร์มนะผมข้างล่างนี่ยังโล่งอยู่ไม่มีใครไปนะฮะ ฝั่ง White Dragon เลยแวะไปฟาร์มก่อนละกันนะฮะเผื่ออาจจะมีการพลิกเกมเกิดขึ้นเนาะถ้าเกิดมีตังค์มากขึ้นแล้วนะฮะ พี่เล่นตัวอะไรพี่ไม่ได้เล่นนะครับพี่กำลังนั่งพากอยู่นะฮะเอาแล้วนากอสมาปั๊บโดนแน่ๆโอ้โหโดน stun หมู่เต็มไปหมดเลยนะผมเอาเมื่อกี้กูเห็นนากอสไม่เป็นโอมาวะสงสัยดูผิดนะขออภัยจริงๆเอาแล้วนากอสใส่นะผมปุ้งปุ้งโดนยกไปเต็มๆดูว่าจะรอดไหมรอดนะผมจะเอง skill ไม่ทันฮะเอาลัมเบอร์ปั่นออกมาไม่ใช่ลัมเบอร์โอเมก้าทุบไปแล้วครับดูแล้วโอมาฝั่งนู้นจะไม่รอดนะฮะโดนแมงปอไปโหฝั่งไอ้ฝั่งเฟิร์สเบคอน damage ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะผมเพราะว่ามันเน้นการรวมตี้กันมากกว่านะฮะเลยไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะผม แต่ก็มี damage พอจากการที่เราได้ฆ่าเยอะกว่านะฮะ ดูแล้วน่าจะกลับก่อนนะจะขึ้นเลยเหรอวะโอ้โหขึ้นบางจริงว่ะเย็ดเข้คนจริงนะฮะเข้ามาลวงอยู่ข้างในนะผมเข้ามาล้วงเข้ามาล้วงเอาแล้วใส่กันแล้วอือหืออือหือเฮ้ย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 ยังไงนากอสสูญเสียชีวิตไปนะฮะมาหวดลัมเบอร์กันต่อโหฝั่งเฟิร์สเบคอนไม่กลัวเฮียอะไรเลยมึงเข้ามาขนาดนี้สงสารเขาบ้างเถอะเพิ่ง8 นาทีเองเฮ้ยมึงจะรีบจบเกมกันไปไหนแล้ววะเฮ้ยโอ้โหเหลือแต่ W Top 5คนเดียวนะผมโอมาคนนี้จะปกป้องเมืองได้หรือไม่ดูแล้วจะไม่ได้นะฮะโดนเก็บโอ้โหเฮียฝั่งนู้นมึงกระถึกอะไรขนาดนั้นสงสัยใส่ rune tank มากันเต็ม steam เลยนะผมวิ่งถอยมาก่อนแล้วเฟิร์สเบคอนก็พยายามตีป้อมให้แตกแล้วก็จบเกมไปภายใน9 นาทีฮะยังไม่ทัน10 นาทีเลยจบเกมแล้วเย็ดเคมันไวขนาดนี้วะเนี่ย เฮียครับเฮียจบแข่งนี้ลองเล่นนาคอสแบบเขาหน่อยครับไปดูที่โปรไฟล์เฮียนะผมได้ pentakill ไปแล้วนะฮะวันนี้นาคอส เล่นในมือถือบอกตรงว่าเล่นง่ายมากนะไปดูโปรไฟล์เฮียได้เลยนะฮะ จบไปแล้วเกมแรกไอเชี่ยแม่งไวชิบหายเลยว่ะ ทำไงต่อเดี๋ยวระหว่างรอนะฮะ เกมเมื่อกี้นะให้สรุปนี่บอกตรงว่าเฟิร์สเบคอนแม่งโหดมาก แม่ง10 นาทีมึงไม่รอเฮียอะไรเลยนะฮะจบเกมเลยแบบ จะรีบจบไปไหนวะ พี่เล่นแล้วพี่ไม่คิดไม่ค่อยออกเว้ยว่าแบบเฮียควรทำไงต่อดีควรทำไงต่อดีแต่ว่าเวลาแข่งกันนี่เขาคิดว่าเฮียแม่งมีโอกาสแล้วใส่เลยใส่เลยเกมได้เปรียบแล้วเรามีของแล้วเราแทงได้แล้ว บุกบุกบุกมันให้จบเกมไปเลยนะฮะ ก็แม่งไวไวมากๆเลยนะผม คืนนี้เฮีย stream อีกเปล่าก็ดูก่อนละกันนะฮะน่าจะ stream เลยครับผม ไวจริงต้อง5นาทีแหม วันนี้ก็ทีมแข่งนะเว้ยเขาจบกันใน5นาทีได้เลยเหรอเวอร์ไปเปล่า10นาทีนี่ก็หนักแล้วนะฮะทีมแข่งไปเจอทีมแข่งนะครับ ดู The Face รอเออเนาะนั่งดู The Face แทน <laughs> เนี่ยนั่งเขานั่งโฆษณากันอยู่นะฮะ นี่กำลังเข้าเกมเล่นๆนะฮะระหว่างรอ เดี๋ยวไว้ค่อยกลับมาดูใหม่ก็ได้นะผมรอมันหมดแข่งต่อไปก่อนก็ได้นะฮะ นี่จะพามาดูนาคอนเฮียเล่นในมือถือบอกตรงไอสัตว์แม่งโหดชิบหายเลยอ่ะไม่น่าเชื่อว่ามันจะโหดอะไรขนาดนั้นนะฮะ แตกต่างกับตอนเล่น ในคอมเป็นอย่างมากเลยครับผม นี่มาโชว์นาคอสโหดอ่ะ แบบโหดนะฮะวันนี้ไปนั่งเล่นกับพี่ไอซ์มานะฮะเซซิสนั่นเอง เดี๋ยวรอยำนะแจ๊โอ้ยอยากโดนยำจุงเบยอ่ะ ดูสกอร์นาคอสด้วยไง ถึงจะแพ้นะครับแต่ก็ยังโหดอยู่นะ ไอเชี่ยไม่โหดเบอร์นั้น รู้สึกว่าเกมชนะนะครับจะได้นั่นไอ pentakill วันนี้ได้แค่ triple kill นะฮะโอ้เล่นมันเล่นง่ายมากฮะนี่ไง pentakill อ่ะ5ศพเห็นป่ะ5ศพเนี่ยเลข5เนี่ย pentakill นาคอสนาคอสนะ แวะมาอวดสกอร์เนี่ยโหต้องมีเกิน3ศพขึ้นไปทุกเกมนะฮะเล่นในมือถือแล้วแม่งโหดจริงว่ะ เดี๋ยวไว้วันนี้จะ stream ในมือถือแล้วกันถ้าเกิดใครอยากเจอคนโหดนะฮะ เฮียคิดว่าตัวใหม่ลูเมียเก่งไหมครับเฮียคิดว่าไม่รู้เหมือนกันดูว่าท่าเดินมันแปลกประหลาดมากเห็นแล้วรำคาญตาเหลือเกินนะครับผม เห็นแล้วงุนงิดอะเอางี้ดีกว่า ทันไหมครับเฮียตอนนี้กำลังนั่งดูแข่งอยู่นะฮะผมมันยังไม่ได้เล่นนะฮะ ระหว่างนี้ทำอะไร รอดีเอ่ย พี่ไปเล่นโอมามาสูตรใหม่แต่ว่าพี่ไม่เคยเล่นให้น้องดูนะฮะ เล่นกับคนเดมเล่นกับบอท เนี่ยพี่ว่าออกอันนี้ work นะ เปลี่ยนไกอาออกนะฮะใส่โล่แทน The Aegis แล้วก็ตายเกิดนะผมแล้วชิ้นสุดท้ายจะเป็น Ring of Toy หรือว่า I Shield of the Lost ก็ได้ ถึกศาสตร์แต่จริงนะฮะเล่นแค่เนี่ย3ชิ้นนี้พอครับไอเทมหลักนะฮะ Hercules Manage เนี่ยโอมามันจะ strong มากอันนี้ลองได้นะฮะแนะนำดูก็ลองดูแล้วกัน แต่เดี๋ยวอยากดูของไอเทมทีมแข่งเหมือนกันนะฮะว่าเขาออกอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่าเขาไม่โชว์ให้เราดูเลยอะ รูเมียโหดครับแค่กลับบ้านเจอเมียก็แอบแล้วครับปากมันแรง <laughs> รูเมียนี่รู้อะไรของเมียครับผม ทำไมเล่นแรงเล่นแล้วแรงไม่ขึ้นสักทีอ่ะเฮียกาเลน่าก็สมัครแล้วนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับแพ้บ่อยหรือเปล่าอันนี้อยู่รู้สึกว่าเป็นฝั่ง White Dragon นะฮะกำลังรอคอยการแข่งขันอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอดูยก2พี่ว่า2เกมก็จบแล้วแหละดูจากทีมแล้วมันแตกต่างกันนะฮะ เล่น1 vs 1ครับผมกลัวเล่นปุ๊บเดี๋ยวมันไม่ทันนะฮะ เนี่ยทีม First Bacon เขามีสปอนเซอร์แล้วนะฮะจาก First นะครับผม First Esport นะผมก็ได้ชุดมาใส่เท่ๆนะตอนนี้นะฮะ ได้หมดถ้าสดชื่น เฮียขอดูของนาคอสหน่อยได้ครับ พี่ยังไม่รู้จะปรับอะไรเพิ่มเติมนะแต่พี่ว่าสูตรพี่มันยังแรงไม่พอนะฮะ มันดูช้าไปนิดนึงนะครับผมพี่ใส่เงี้ย พี่คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเอาออกนะออมี่อาร์มเนี่ยฮะลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดูมันน่าจะ work กว่านะมันรู้สึกว่ามันแพงไปครับทำให้ออกของค่อนข้างช้า แต่เท่าที่เล่นมาอันนี้มันก็โหดอ่ะ ถอดรองเท้าออกก็ได้นะฮะใส่แค่ Boot of Speed อย่างเดียวพอแล้วค่อยอยากได้รองเท้าอะไรค่อยเลื่อนเอา แค่นั้นเองอันนี้เอามา critical ล้วนๆเลยฮะเฮียเน้นฟันนะเฮียขี้เกียจกด skill นะครับผม มิฟฟี่ที่รักรักกันจังเลยนะฮะ หงอคงอีกนานนะน่าจะนานครับผมอาจจะหลังลูเมียก็เป็นได้นะผมเริ่มเข้าเกมมันแล้วนะฮะเนี่ยน้องเฟิร์สมิฟฟี่นะฮะมิฟฟี่น่ารักแต่เมื่อก่อนมิฟฟี่ผอมกว่านี้นะฮะตอนนี้มิฟฟี่อ้วนตับไปแล้วนะผม อ้วนจริงๆนะขอดูของอาเซนกะหน่อยเฮ้ยวิจัยมาวันนี้บอกตรงว่าอาเซนกะ work นะ เอามาเล่นแล้วรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นเยอะเลยนะผมนี่เซตนี้เลยเล่นวันนี้นะฮะบอกตรงว่าใช้ได้นะฮะ ออก Staff of Noon มาเพื่อทำให้มีเด้ง mana ครับแล้วก็เจาะเกราะเวทนะทำให้เวลาใช้เวทอ่ะมันมีความแรงมากแล้ว แต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกสายไหนนะฮะปกติพี่เจาะอันนี้แทนนะฮะ ไอ้ Virtual Necklace นะครับผมมันจะได้ลด cooldown ด้วยได้ฟื้นฟู mana ด้วยนะฮะแต่สายนี้มันจะช้า ช้ากว่าก็จริงแต่แม่งโคตรชัวร์เลยฮะแรงแบบแรงรู้เรื่องอะ่ะ ถ้าเกิดเราใส่ Virtual Necklace มานี่แม่งเบาเบาสัตว์เลยแต่ว่าซอย skill ได้ครับผม แต่จริงๆแล้วนะฮะอาเซนกะมัน burst ไป3 skill มันก็พอแล้วไงแค่นั้นก็จบแล้วรู้เรื่องแล้ว เล็ง skill แม่นๆรับรองว่าเละเป็นขี้แน่นอนนะฮะอ้าวเริ่มแล้วมาดูเกมกันต่อว่าเป็นยังไงต่อนะฮะ ตอนนี้สกอร์ 1-0 นะครับผมเฟิร์สเบคอนนำไปนะฮะเมื่อกี้เราดูฝั่งของ White Dragon รอบนี้มาดูฝั่ง เฟิร์สเบคอนกันว่าเขาจะเล่นยังไงกันบ้างนะฮะใช้ช้างกันทุกเกมเลยครับเกมเมื่อกี้ก็ใช้ช้างนะผม ส่วนมิฟฟี่นี่ก็เล่นลัมเบอร์ทั้งชีวิตนะฮะตั้งแต่การแข่งแมตช์แรกแล้วไม่เคยคิดจะเล่นตัวอื่นเลยนะผม เงินผม 20,000 ซื้อ rune คีหมดเลยคีโคตรแรงเช็ดเคสวัสดีครับเคนนี่นะฮะ ถ้าเกิดคีไม่ติดขึ้นมาก็เบาไปนะรู้ป่ะ โอเคฮะเดี๋ยวขอออกเกมก่อนละกันนะเสียงเกมแม่งรังควานเฮียมาก โอเคมาลุยกันต่อ ตอนนี้ยังแบ่งเลนกันเล่นอยู่นะฮะผมตัวละครยังใช้เซตเดิมเหมือนทุกอย่างนะฮะ 007x ก็เล่นแต่ คิซี่ทั้งชีวิตเช่นกันนะครับผมไม่คิดจะเปลี่ยนตัวอื่นเลยนะฮะ ไม่มีการป่วนฝั่งนู้นเลยนะครับผมส่วนช้างเนี่ยรู้สึกว่าดูจาก minimap แล้วเขาจะเล่น safe มากเลยนะฮะเนื่องจากว่าอาจจะกลัวโดน gank ก็เป็นได้นะผม นั่นไงลัมเบอร์ฝั่งนู้นวิ่งมาแล้ว มาดูกันว่านาคอสเขาวิ่งยังไงบ้างเขารู้สึกว่าจะวิ่งเก็บฟาร์ม creep อย่างเดียวนะฮะ เวลาเล่นถ้าเกิดเรา ดูว่าเราไม่สามารถที่จะไป gank ใครได้ก็ไม่ต้อง แต่เนี่ยเห็นไหมเริ่มมาแล้วเริ่มหมอบ เขาหมอบอยู่ในป่าฝั่งซ้ายมือนะของนาคอสเพื่อที่จะว่าป้องกันศัตรูพุ่งมานั่นไงนั่นไงเห็นไหมใส่กันแล้วใส่กันแล้วไปดูข้างบนดิไปดูข้างบนดูข้างบนดูข้างบนนั่นแหละใส่กันแล้วปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหเลเวล4ไปแล้วว่าเฮียแม่งโคตรไวนะครับผมมากันไวมากฮะกับทีมเฟิร์สเบคอนครับแป๊บเดียววิ่งมาครบกัน5คนทีเดียวเชียวแต่ฝั่งนู้นยังมาไม่ครบนะฮะนาคอสได้ไปแล้วศพแรกศพ2ผ่านมาศพ3จะมาหรือไม่โอ้โหโดน stun รอดหรือไม่โอ้โหฮิวทันนะเพื่อนแม่งฮิวให้กันรัวๆเลยผมไอ้สัตว์ป้อมเขานะเว้ยมึงเข้ากันขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหไม่สนนะเหลือแต่ออม่าคนเดียวในทีมนะฮะ เขาจะเข้ากันอีกป้าน่าจะไม่เข้านะครับเพราะว่าตอนนี้น้องช้างมาหน้าหมดนะฮะโอมาก็น่ามาหน้าหมดเช่นกันนะครับผมน่าจะพอก่อนนะฮะได้มา3ศพถือว่าคุ้มสัตว์แล้วนะฮะ เชดเคแม่งวิ่งกันมาไวมากนะฮะกับทีมเฟิร์สเบคอนนะครับมีการสื่อสารที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะตอนนี้ก็แยกกันฟาร์มต่อนะฮะส่วนใคร mana หมดก็แวะกลับบ้านไปเติม mana นะฮะบอกแล้วนะครับว่า mana มันสำคัญนะฮะถ้าเกิดเราไม่อยู่เติมมันก็อดนะฮะ อยากจุ๊บตูดเฮียเดี๋ยวจะไม่ขี้จะไม่ล้างตูดละกันนะฮะ หัดกลัวมั่งก็ได้มันไม่กลัวที่อะไรจริงๆนะฮะ donate ยังไงครับอยู่ตามคลิปข้างล่างนะครับผม donate มาได้นะผมสำหรับกำลังใจนักพากย์ค่ายาอมเย็ดเคกูบอกปุ๊บมึง donate มาปั๊บเลยเหรอ ขอบคุณน้องเจดโดนะผมใจดีเหลือเกินครับผมฝั่งเบคอนมาเอามังกรกันแล้วนะฮะใช้ ulti เลยในการเอามังกรไปเลยปึ๊บสามารถใช้ skill Frostbite rush มังกรมาได้นะฮะโอ้โหรู้สึกว่านากอสไม่รอดนะในโซนนี้ฝั่งนู้นเข้าทีหลังนะผมแต่ว่าสามารถทำอย่างได้ดีออกมานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้วไม่สิเหลือช้างอีกตัวนึงครับผมฝั่งเฟิร์สเบคอนรู้สึกว่าจะเก็บได้หมดหรือเปล่าได้หมดนะฮะเหลือแค่เชอรี่นะไม่ใช่ดิเชอรี่มันช้างฝั่งเฟิร์สเบคอนโอ้ยเฮียกูพากมั่วไปแล้วขอโทษขออภัยจริงๆไอ้เฮียมันซัดกันไวมากครับผมเมื่อกี้มัวแต่ลงไปดู donate ไงเลยตั้งตัวพากไม่ทันนะฮะ เฮียเล่นแบบนี้มั้งสี่โหเฮียโหดกว่านี้เยอะ มั้ง คิดเองเองหมดนะฮะเพราะว่าเราสู้กับบอทนะฮะก็เลยแบบโหดกว่านี้นะผม ทำไมถึงได้ฮาร่าเฮีย login แล้วนะ ล็อกให้ครบอะครับผมน่าจะได้นะผมเมื่อก่อนมันได้เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะฮะ แวะมาเอาเต่าต่อชัวร์ป้าบเรียบร้อยอะครับลัมเบอร์วิ่งมาฮะหยุดยั้งการเอาเต่าของนากอสแต่นากอสก็ไม่หยุดยั้งที่จะเอาเต่านะแล้วก็พุ่งหนีออกมาได้นะฮะ ตรงนี้เราสามารถดูได้ว่าเขาคลิกยังไงบ้างนะดูเขาคลิกกันไวมากเลยแบบดึงกระชากป้าบป้าบป้าบบ้าแป๊บเดียวนะ ตรงกลางครับตอนนี้เป็นตรงกลางกันแล้ว ข้างล่างนี่ปล่อยให้ช้างดันไปเลยนะฮะ ได้ป้อมที่ป้อมแรกไปแล้วนะฮะจากเฟิร์สเบคอนข้างล่างกำลังเอาป้อมอยู่นะแต่ว่านากอสมาขัดขวาง ช้างไม่น่ารอดอะถ้าเกิดนากอสมีของแล้วนะแต่นากอสเลือกที่จะฟาร์มอย่างเดียวนะผมไม่เอายังไม่เอาดีกว่าเน้นรอเพื่อนมาแล้วค่อยเอาน่าจะชัวร์กว่านะฮะมีมาพุ่งมาตีคีแล้วผมตรงกลางจะมีศึกหรือเปล่า เนี่ยตอนนี้เฟิร์สเบคอนกำลังแยกกันฟาร์มอยู่นะฮะผม ฝั่งนู้นมาออกันตรงกลางหมดไม่แยกกันฟาร์มเลยอ่ะไม่รู้ว่ากลัวอะไรเหมือนกัน เวลาเล่นอ่ะพี่ว่ายังไงอ่ะต้องยืนเลนให้ได้กันตลอดเว้ย ไว้ฝั่งนู้นน่ะมาเยอะจริงๆอ่ะค่อยหนีตอนนี้ฝั่งเฟิร์สเบคอนกำลังมารอเอามังกรกันแล้วนะฮะแล้วอาจจะเอาคนด้วยอย่างเช่นช้างตอนนี้นะฮะโดนกระทุ้งไปแล้วปึ๊บเอาแล้วครับผมโอ้ย เข้าป้อมกันอีกแล้วไอ้เฮียไม่กลัวเฮียอะไรจริงๆนะผมวิ่งมาบุกถึงข้างในเลยลัมเบอร์กำลังโดนป้อมยิงอยู่ฮะมิฟฟี่จะรอดหรือเปล่าโอ้โหไอ้สันแม่งฮิวทั้งทีมนะผมเลือดแทบไม่ลดเลยดูแล้วดูจากทรงแล้วถ้าเกิดเราฮิวมาทั้งทีมมันจะดีนะ ดูดิมิฟฟี่เมื่อกี้รับป้อมแม่งไปตั้งหลายดอกนะเว้ย เกือบจะตายแล้วแต่เพื่อนแม่งฮิวจนเลือดเหลือครึ่งหนึ่งอะ สุดตีนแล้วก็ได้มังกรไปอีกตัวหนึ่งนะผมมังกรตัวที่2นะผมในตอนนี้เกม5นาทีแล้วแต่อาจจะไม่เละเหมือนเกมแรกนะ เพราะว่า5นาทีแล้วก็ ดูยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะฮะ มีม้ากลับบ้านไปเติมมาน่าก่อนนะครับผมมาน่าสำคัญนะผมจำไว้ มิฟเฟอร์ เฮียใช้โปรแกรม BlueStacks นะผม โจโคบูไม่โดนปลดหรอยังขี้เกียจปลดนะครับผม บางทีมันก็แวะมารอบดึกฮะเมื่อคืนมันยังอุตส่าห์แวะมานะครับผมโจโคบูอ่ะสวัสดีครับดีโมครับผมกลับถึงบ้านหรือยังเอ่ย ดูฝั่งเฟิร์สเบคอนฮะแม่งออตลอดเลยนะผมทีละ5คน5คนนะฮะเนี่ยแล้วก็หมอบเว้ย แล้วก็ให้เพื่อน2คนเป็นตัวล่อตีนะทำท่าว่าเป็นตีมังกรแล้วก็ใส่ไปแล้วโอมาใส่ก่อนเลยครับผมลัมเบอร์เข้าตามทุบ ulti ตุ้มๆโดนเต็มๆ3ตัวนะผมเอาแล้วเพื่อนกำลังเข้ามาตามมาอย่างเรื่อยๆนะเอาไอ้ช้างฝั่งนู้นวิ่งแยกออกไปทางซ้ายมือนะผมไอ้เฮียป้อมบนมันยังไม่แตกเลยมันจะล้วงขนาดนี้เลยเหรอครับช้างมึงแยกผ้าแล้วฮะแยกห่างแต่เพื่อนก็เสียชีวิตสิครับผม นั่นไงนากอสมันเป็นตัวที่เฮี้ยมากเลยนะแม่งฟันแรงสัตว์เลยนะผม สวัสดีครับล็อกแม่นะผม มิดเนชั่นแนลเข้ารอบหรือเปล่าคะไม่ได้ดูนะผม คัดลอกสูตรเบคอนมาเล่นตั้งตี้ตลอดนะฮะส่วนใหญ่ ใช่ครับหน้าตาแอปเป็นรูปสมุดนะฮะ แป๊บนึง นี่สมุดสีเขียวเห็นไหมซ้ายสุดอะนั่นแหละครับ มาต่อ เบคอนมาออกกลางแล้วนะฮะเบคอนแบบว่าตั้งหลักปริญญาไว้ว่าต้องไม่เกิน10นาทีในแต่ละแมตช์นะผมออนอย่างเดียวเลยตุ้มทุบไปแล้วเอาแล้วครับผมไอ้ช้างวิ่งเข้ามาข้างในเข้ามาทำไมลึกจังยังไม่ทันบวกกันเลย ช้างคงคิดว่าเพื่อนน่าจะเข้านะครับแต่ว่าเพื่อนไม่เข้านะฮะเบคอนก็งงเลยมันเข้ามาทำไมวะนะครับเบคอนทามมาเอามังกรตัวที่3แล้วนะฮะผม เฮียลองเอาสูตรเบคอนไปเล่นสิต้องหาทีมมาลุยด้วยนะฮะ แจ๊ะแจ๊ะเรียบร้อยไปแล้วนะผมเรามาฟาร์ม creep ข้างล่างก่อน เวลาฟาร์มมาเป็นตี้เลยก็ได้ครับเพื่อนจะได้ตังค์กันทุกคนนะถึงแม้ว่าจะหารกันก็ตามแต่ว่าทำให้เพื่อนเรามีของด้วยเช่นกันนะฮะ ช้างกำลังขึ้นไปบนนะตอนนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะไม่อยากเห็นคลิปไม่ได้แวะฟาร์มอีกนิดนึงแล้วกัน สรุปฝั่งนู้นโผล่มาเต็มนะแต่ไม่หรอกเขาเห็นแล้วแหละว่าใน minimap อยู่ตรงกลางหมดนะฮะก็เลยกล้าฟาร์มนะผมในฝั่งขวา เก็บ ตอนนี้อยู่ในช่วงพักเบรกนะผมไม่มีเหตุการณ์อะไรนะสิ่งน่าขวานเกิดขึ้นนะฮะ ปล่อยให้ creep ดันขวาไปเรียบร้อยแล้วมาตั้งตี้กันต่อดีกว่าเรามังกรฝั่งซ้ายเกินนะผมสังเกตนะฝั่งเฟิร์สเบคอนไม่เคยปล่อยมังกรทั้งสองฝั่งให้มีชีวิตรอดเลยนะผมเกิดปุ๊บเก็บเกิดปุ๊บเก็บตลอดเลยนะฮะ มันเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ตังค์นะผมถึงแม้มังกรฝั่งซ้ายเนี่ยไอ้มังกรตัวน้อยเนี่ยมันจะได้ตังค์น้อยก็ตามเอาไอ้สัตว์ไม่ได้มังกรเหรอมึงล่อบอสเลยเหรอเนี่ยโอ้โหยัดเข้ยกกันมาทั้งทีมเลยนะครับผมแล้วเลือดแม่งแทบไม่ลดเลยอ่ะแม่งมันโหดจังวะ ต้องแอบไปถามมิฟฟี่มาแหละว่าใช้ rune อะไรนะผม เก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะผมมามังกรตัวเล็กต่อนะฮะเย็ดเครอบนี้มี Dark Slayer รับรองกูเข้าว่าแม่งเบคอนเข้ายันบ่อนะฮะเชื่อปะ ขอบคุณมากนะฮะแข่งกี่เกมง่ายแข่งทั้งหมด Best of 3 นะผม ใครชนะครบ2เกมก่อนคือฝ่ายชนะนะเกิดซึ่งเฟิร์สเบคอนชนะไปแล้ว1เกมนะฮะถ้าเกิดชนะอีกเกมหนึ่งก็จะได้เข้าสู่รอบชิง4ทีมสุดท้ายนะผมตอนนี้กำลังแข่งอยู่ใน8ทีมสุดท้ายนะฮะ ครับนากอสมารอเอามังกรอีกแล้วนะฮะแล้วก็ปล่อยเพื่อนดันไปนะฮะตอนนี้นากอส damage จัดหนักแล้วแรงแล้วแป๊บเดียวก็ได้เอาละครับตรงกลางโดนตรงกลางโดนไปดูตรงกลางหน่อยโอ้โหเชอรี่สีเลือดไปครึ่งหนึ่งนะผมลัมเบอร์โดนต่อแต่ว่านากอส พุ่งพลาดไปทางหนึ่งนะก็เลยไม่เอาต่อนะผมเอาแล้วโอ้โหดูฝั่งปั่นนู้นปั่นเต็มที่เลยนะแต่ว่าเลือดแทบไม่ลดเลยฮะ 007x สามารถออกมาหามุมโยน skill ได้อย่างสวยงามเข้ากันแล้วโอ้โหนากอสจัมโก้เข้าไป ulti เต็มๆโอ้โหดูดิเลือดแม่งแทบไม่ลดกันเลยมึงจะโหดกันไปไหนเนี่ยตายห่าหมดทีมนะฮะแต่จริงๆแล้วการที่เรามี Dark Slayer นะมันทำให้ค่า status ของตัวละครเราเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะฮะเรื่องการไดป้อมเลยเป็นเรื่องธรรมดาผม แล้วก็แน่นอนฮะเหลือ 5 วิสุดท้าย 4 3 2 1 อ้าวจบเกมไม่ทันนะครับผมกับ First Bacon ในรอบนี้ ช้าไป 1 วินาทีนะครับผมจบเกมภายใน 10 นาที 1 วินาทีไปนะฮะไอสัตว์คอนเซปต์เดิมจริงๆนะฮะจบเกมได้ภายใน 10 นาที จบเร็วจริงๆ ต้องยอมเขาเลยนะฮะ พนันใหม่ว่าใครเข้านี่มึงต้องพนันอีกเหรอครับไอ้เหี้ยเละกันขนาดนี้นะฮะ โอเคก็จบไปแล้วจะพักเบรกประมาณ 5 นาทีนะฮะถึงจะเป็นการแข่งขันแมตช์ต่อไปนะ ซึ่งแมตช์ต่อไปเป็นการแข่งขันของอะไรวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมสวัสดีครับมาบีบฟุย ถ้า donate ผ่าน True Money เห็นนะฮะ แต่เกิด True Wallet ไม่เห็นนะครับผม โอ้โห เดินออกมาด้วยความเท่นะฮะ ดูมิฟฟี่ ดูมิฟฟี่อ๋อไอสัตว์ไม่ซูมกล้องให้มิฟฟี่เลยวะ ตากล้องนี่รีบตัดจริงเลยนะฮะ โทษตากล้องไม่ได้ครับผม นี่นี่มิฟฟี่มาแล้ว มิฟฟี่มาแล้ว แบกกระเป๋ามาด้วยนะฮะ ใส่ยาดมยาหม่องมาเต็มนะผมหน้าดูป่วยเหลือเกิน พักผ่อนบ้างนะลูก หน้าซีดหน้าเซียวเชียว เบคอนไทม์ชนะไปแล้วนะฮะ ในเกมแรกเข้าสู่ทีม สี่ทีมสุดท้ายนะผมชนะได้แมตช์ละ 10 นาทีแค่นั้นเองแม่งโหดจริงนะฮะ สวัสดีครับต้นเทพครับผม ผู้หญิงทีมเบคอนไทม์เล่นตัวอะไรพี่เล่นลัมเบอร์นะฮะ มีคนตอบให้แล้วทำไมหนูไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวมาตีตายเลย ก็จบไปแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อว่า แมตช์ต่อไปจะเป็นใครแข่งนะฮะผม เดี๋ยวเฮียอาจจะตัดคลิปนี้เนาะก็ให้มันเป็นคลิปของเบคอนไทม์ปะทะ White Dragon ไปละกัน ก็เดี๋ยวไว้จะ stream ต่อเลยฮะผมนั่งพากย์ต่อนะฮะ ก็รอดูว่าต่อไปจะเป็นทีมอะไรกับทีมอะไรนะฮะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ สาวสายแท้งนะครับ ใช่ครับ แมตช์ต่อไปเป็นการ fight กันระหว่างอูนากิซูชินะผมปะทะกับไนท์เทรดนะฮะผม อ๋อไนท์เรดไนท์เรดนะฮะไนท์เรดไนท์เรด ก็มี skin เขาเรียกว่านะ ภาพโลโก้ค่อนข้าง ยังไม่มีใครเท่เท่าไหร่เลยอะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปเป็นคลิปถัดไปนะผมก็คือการ fight ระหว่างอุนากิซูชิกับไนท์เทรดนะฮะ ถ้าเกิดจะดูเข้ามารับชมกันต่อใหม่ละกันนะจ๊ะ ตัดตรงนี้ก่อนนะ